ไม้กายสิทธิ์ของโอลิเวนเดอร์ทุกอันมีสารศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังอยู่ในแกนคุณพอตเตอร์ เราใช้ขนหางของยูนิคอร์น ขนของนกฟีนิกซ์ และเอ็นหัวใจมังกร นี่คือคำพูดของกาลิกโอลิเวนเดอร์ ช่างทำไม้กายสิทธิ์ และเจ้าของร้านโอลิเวนเดอร์ในตรอกไดแอกอนครับ โอลิเวนเดอร์เลือกที่จะใช้แกนกลางทั้งสามชนิดนี้ในการทำไม้กายสิทธิ์ เพราะเขาได้ศึกษาและคิดค้นมาเป็นอย่างดีว่าทั้งสามชนิดนี้เป็นส่วนประกอบของไม้กายสิทธิ์ที่หายาก มีราคาแพง แต่ก็ได้คุณภาพของไม้ที่ยอดเยี่ยมที่สุด คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของแกนกลางของไม้กายสิทธิ์ทุกชนิด บนโลกเวทมนต์ของ Harry Potter ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ เอ็นหัวใจมังกร ไม้กายสิทธิ์แต่ละอันที่มีแกนกลางเป็นเอ็นหัวใจมังกร จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปครับ นั่นก็เพราะว่าปัจจุบันก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดว่าไม้กายสิทธิ์ที่ใช้เอ็นหัวใจมังกรในแต่ละอันได้มาจากมังกรสายพันธุ์อะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆ การจะได้มาซึ่งเอ็นหัวใจมังกรนั้น ต้องได้มาหลังจากที่มังกรเสียชีวิตไปแล้ว ทั้งจากการตายโดยธรรมชาติหรือการถูกฆ่าตาย ซึ่งตามหลักการของไม้กายสิทธิ์วิทยา เอ็นหัวใจมังกรจะมีพลังอำนาจที่สูงที่สุด เวลาร่ายเวทจะมีสีสันสวยงามสะดุดตามากที่สุด นอกจากนั้น เอ็นหัวใจมังกรยังสามารถเรียนรู้คาถาต่างๆได้อย่างรวดเร็วกว่าแกนกลางชนิดอื่น และอีกหนึ่งคุณสมบัติพิเศษคือ มันมีความยืดหยุ่นสูง หากไม้เปลี่ยนมือไปอยู่กับเจ้านายคนใหม่ ความจงรักภักดีต่อนายเก่าก็จะหายไปในทันทีและจะเริ่มความสัมพันธ์กับเจ้านายคนใหม่อย่างรวดเร็ว สิ่งที่เป็นข้อพิจารณาของไม้ที่มีแกนกลางเป็นเอ็นหัวใจมังกรก็คือ ไม้จะสามารถหันไปสู่ศาสตร์มืดอย่างง่ายดาย แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับความปรารถนาของนายของมันนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในเวลาใช้มากที่สุด เพราะมันค่อนข้างจะเป็นไม้ที่เจ้าอารมณ์อยู่เหมือนกัน โอลิเวนเดอร์ทำการศึกษาเกี่ยวกับแกนกลางชนิดนี้ และเขาก็ได้ระบุว่าเอ็นหัวใจมังกรมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้มากขึ้น หากทำงานร่วมกับไม้กายสิทธิ์ที่ทำมาจากไม้เชอรี่และไม้เกาลัด คนที่ใช้ไม้กายสิทธิ์ที่มีเอ็นหัวใจมังกรเป็นแกนกลางก็จะมี เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ วิกเตอร์ครัม เบลลทริกเลสแตง กินเดรอยร็อกฮาร์ต มิเนวามักกอนากัน การิกโอริเวนเดอร์ ปีเตอร์เพติกรู โดโลเลสอัมบริด ฮอลเลสสลักฮอน และลูเซียสมัลฟอย
And the core.
Dragon heartstring. Dragon heartstring.
ขนนกฟินิกซ์ ต้องบอกว่าขนนกฟินิกซ์เป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่หายากมากที่สุดที่จะนำมาใช้เป็นแกนกลางไม้กายสิทธิ์ครับ ขนของนกฟินิกซ์มีประสิทธิภาพทางด้านเวทมนต์สูงมากๆ ถึงแม้มันจะใช้เวลานานกว่าแกนชนิดอื่นในการร่ายเวทมนต์ออกมา ไม้กายสิทธิ์ที่มีแกนกลางเป็นขนนกฟินิกซ์จะมีความอินดี้อยู่ในตัวสูงมากๆ มันจะมีความคิดอ่านเป็นของตัวเอง บางครั้งก็มักจะแสดงเวทมนต์ออกมาเอง โดยที่พ่อมดแม่มดไม่ได้ต้องการ มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่พ่อมดแม่มดหลายคนไม่ค่อยชอบใจในแกนกลางชนิดนี้ นกฟินิกซ์เป็นสัตว์วิเศษที่รักอิสระและสันโดษครับ ไม้กายสิทธิ์ชนิดนี้จึงค่อนข้างที่จะเรื่องเยอะและมีปัญหาจุกจิก เวลามันเลือกเจ้านาย มันก็จะดูว่าคนคนนั้นมีศักยภาพเพียงพอที่จะครอบครองหรือเปล่า ถึงแม้จะเป็นเจ้าของแล้ว บางครั้งมันก็ไม่ค่อยเชื่อฟังและจงรักภักดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเมื่อใดที่มันยอมรับในตัวเจ้านายของมันแล้ว ความจงรักภักดีนั้นก็จะไม่มีวันสลายไป ถึงแม้จะเปลี่ยนมือไปแล้วก็ตามครับ คนที่ใช้ไม้กายสิทธิ์ที่มีแกนกลางเป็นขนนกฟีนิกซ์ก็จะมี Harry Potter ลอร์ดโวลเดอมอร์ ซิลวานัส แคตเทนเบิร์น อาจารย์สอนวิชาดูแลสัตว์วิเศษที่ฮอกวอตส์ ภายใต้การดูแลของอาจารย์ใหญ่ในเวลานั้นอย่างอามันโด ดิพิต และคนที่สี่ก็คือเซเลติน่าวาเบก แม่มดนักร้องชื่อดังของโลกเวทมนต์ ขนหางยูนิคอร์น ขนหางของยูนิคอร์นเป็นวัตถุดิบที่ทรงพลัง และสามารถนำไปใช้งานได้อย่างหลากหลาย หนึ่งในนั้นก็คือการนำไปใช้เป็นแกนกลางไม้กายสิทธิ์ แล้วก็ได้รับความนิยมจากพ่อมดแม่มดอย่างมากด้วยครับ จุดเด่นของมันก็คือ มันสามารถเชื่อมโยงกับเวทมนต์ที่ร่ายออกมาได้เป็นอย่างดี มีโอกาสเกิดการขัดข้องน้อยมากๆ ที่สำคัญคือ ไม้กายสิทธิ์ที่มีแกนกลางเป็นขนหางยูนิคอร์นส่วนมาก จะไม่ค่อยเอ็นเอียงไปสู่ศาสตร์มืดครับ นอกจากนั้น แกนกลางขนหางยูนิคอร์นจะมีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อนายคนแรกเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะเปลี่ยนมือไปแล้วก็ตาม ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับ เพราะถ้าหากไม้ที่มีแกนกลางเป็นขนหางยูนิคอร์นถูกเปลี่ยนมืออยู่บ่อยๆ หรือนำไปใช้อย่างผิดวิธี มันก็จะค่อยๆตรอมใจ เสื่อมประสิทธิภาพ และตายลงในที่สุด คนที่ใช้ไม้กายสิทธิ์ที่มีแกนกลางเป็นขนหางยูนิคอร์นก็จะมี รอน วีสลีย์ เนวิล ลองบัตทอม เดรโก มัลฟอย รีมัส ลูปิน เซดริก ดิกกอรี ควีรินัส ควีเรล แมรี่ แคตเตอร์โมส ซีบิล ทรีรอนี และชาลี วิสลีย์
Ferroverto.
That wand needs replacing, Mister Weasley.
ขนหางเทสตรอล ขนหางของเทสตรอลนำมาใช้เป็นแกนกลางของไม้กายสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นวัตถุดิบที่ไม่เสถียรที่สุด ไม้กายสิทธิ์เพียงหนึ่งเดียวที่นำขนหางของเทสตรอลมาใช้เป็นแกนกลางก็คือไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ ไม้กายสิทธิ์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องรางยมทูตและทรงพลังอำนาจมากที่สุดนั่นเอง ถึงแม้จะยังไม่มีข้อพิสูจน์ถึงพลังอำนาจของขนหางเทสตรอลในไม้เอลเดอร์ว่ามีมากน้อยเพียงใด แต่ความสามารถที่ยากต่อการคาดเดาอย่างเช่น ไม้เอลเดอร์สามารถซ่อมแซมไม้กายสิทธิ์ที่ชำรุดได้ เหมือนตอนที่แฮร์รี่ใช้มันซ่อมไม้ฮอลลี่อันเก่าของเขาให้กลับมาใช้ได้ ซึ่งผู้ที่ศึกษาไม้กายสิทธิ์วิทยาเคยลงความเห็นไว้ว่าไม่มีทางทำได้ แต่ไม้เอลเดอร์กลับทำได้ ทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นข้อถกเถียงและยังหาคำตอบกันอยู่ครับ เส้นผมวีล่า ผมของวีล่าถูกนำมาใช้เป็นแกนกลางไม้กายสิทธิ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องไม้กายสิทธิ์เจ้าอารมณ์ ช่างทำไม้กายสิทธิ์โอลิเวนเดอร์ตามหาผมของวีล่าไปทั่วอังกฤษ แต่ก็พบได้น้อยมากๆครับ ไม้ที่มีแกนกลางเป็นผมของวีล่าในอังกฤษมีเพียงไม่กี่ชิ้น ส่วนใหญ่แล้วจะพบที่ฝรั่งเศสมากกว่า คนเดียวที่ระบุได้อย่างชัดเจนว่ามีไม้กายสิทธิ์แกนกลางเส้นผมวีล่าก็คือเฟลอเดลากูนั่นเอง ซึ่งแกนกลางไม้ของเฟลอก็คือเส้นผมของคุณยายของเธอซึ่งเป็นวีล่า อีกสองคนที่อาจจะใช้ไม้กายสิทธิ์ที่มีแกนกลางเส้นผมวีล่าก็คือแกเบรียลเดลากู น้องสาวของเฟลอ และไม้กายสิทธิ์อันแรกของเกโกโลวิช ช่างทำไม้กายสิทธิ์ก่อนที่เขาจะเป็นผู้ครอบครองไม้เอลเดอร์ภายหลัง เขาและหนังบาซิลิส ใช่ครับ เขาและหนังของบาซิลิส งูยักษ์ตัวร้ายจากภาคห้องแห่งความลับ ก็สามารถนำมาใช้เป็นแกนกลางไม้กายสิทธิ์ได้เหมือนกัน และแน่นอนว่ามันค่อนข้างจะหายากมากๆ ว่ากันว่าไม้กายสิทธิ์ที่มีแกนกลางเป็นเขาและหนังของบาซิลิส จะถูกส่งต่อทางสายเลือดจากรุ่นสู่รุ่น และต้องเป็นพ่อมดแม่มดที่มีเลือดบริสุทธิ์เท่านั้น อีกอย่างก็คือพวกเขาจะต้องพูดภาษาพาเซลได้ คนที่มีไม้กายสิทธิ์แกนกลางเขาของบาซิลิสมีเพียงคนเดียวครับ นั่นก็คือซาลาซาเซลิทิลีน ผู้ก่อตั้งบ้านเซลิทิลีนนั่นเอง หนวดโทรล ขนและหนวดบนใบหน้าของโทรลสามารถนำมาทำเป็นแกนกลางไม้กายสิทธิ์ได้ครับ และจากการศึกษาของโอลิเวนเดอร์ สรุปได้ว่าไม้กายสิทธิ์แกนกลางหนวดโทรลมีประสิทธิภาพด้อยที่สุดในบรรดาไม้กายสิทธิ์ที่ขายในร้านของโอลิเวนเดอร์ คนที่เป็นเจ้าของไม้แกนกลางหนวดโทรลมีเพียงคนเดียวครับ นั่นก็คือเซอร์คาโดแกน อัศวินสติหลุดในภาพวาดที่ฮอกวอตส์ ใยแมงมุมอะโคลแมนทูล่า หนึ่งในแกนกลางไม้กายสิทธิ์ที่มีประสิทธิภาพในการเสกคาถาศาสตร์มืดขั้นสูง โดยเฉพาะคำสาปสะกดใจ เป็นแกนกลางที่ผิดกฎหมายครับ หากกระทรวงตรวจพบว่าใครใช้ ก็จะถูกยึดไม้กายสิทธิ์ทันที ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลว่าใครใช้ไม้กายสิทธิ์ชนิดนี้ ขนหางทันเดอร์เบิร์ด ไม้กายสิทธิ์แกนกลางขนหางทันเดอร์เบิร์ดผลิตและเป็นเจ้าของโดยช่างทำไม้กายสิทธิ์ชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าชิโคบาวูฟ ความสามารถของขนหางทันเดอร์เบิร์ดจะคล้ายๆกับขนนกฟินิกซ์ครับ มันจะสัมผัสได้ถึงภัยอันตราย แล้วก็เสกคาถาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ และบางครั้งก็จะยิงคาถาออกมาล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายด้วยซ้ำ ขนแมวแวมปัส นิวสแคมแมนเดอร์ยกให้แมวแวมปัสเป็นสัตว์วิเศษระดับเพชฌฆาต มีเพียงชาวเชอโรคี ชนเผ่าพื้นเมืองของอเมริกันเท่านั้น ที่รู้วิธีดึงขนแมวแวมปัสแสนดุร้าย และนำมาทำเป็นแกนกลางไม้กายสิทธิ์ได้ ต่อมาในศตวรรษที่ ยี่สิบ ช่างทำไม้กายสิทธิ์ชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าโยฮันเนส จองเกอร์ ก็ได้ประดิษฐ์ไม้กายสิทธิ์แกนกลางขนของแมวแวมปัส อิโซเซเออร์ ผู้ก่อตั้งโรงเรียนสอนเวทมนต์อีเวอร์มอนีแห่งอเมริกา ก็เคยประดิษฐ์ไม้กายสิทธิ์แกนกลางขนของแมวแวมปัสด้วยเหมือนกันครับ ขนเดมิไกส์ เดมิไกส์คือสัตว์คล้ายลิงมีขนสีเงิน ความสามารถพิเศษคือล่องหน และมองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ขนของมันนอกจากจะสามารถนำไปถักทอเป็นผ้าคลุมล่องหนแล้ว ยังสามารถนำไปใช้เป็นแกนกลางไม้กายสิทธิ์ได้อีกด้วย ถึงแม้จะไม่เป็นที่นิยมมากนัก เพราะแกนกลางขนของเดมิไกส์มีประสิทธิภาพที่เบาหวิว ไร้ชีวิตชีวา แต่ภายหลังกลุ่มช่างทำไม้กายสิทธิ์นำมาปรับปรุงให้ดีขึ้น จนเหมาะแก่การใช้เวทมนต์ในแบบจำเพาะเจาะจง อย่างเช่น เอาไว้ใช้แปลงร่าง และเอาไว้ใช้ในงานศิลปะที่ต้องการความละเอียดอ่อน ขนฮิปโปกริฟ อย่างที่รู้กันครับว่าฮิปโปกริฟเป็นสัตว์วิเศษที่มีเกียรติและเย่อหยิ่ง ดังนั้นคนที่จะใช้ไม้กายสิทธิ์แกนกลางขนของฮิปโปกริฟต้องเคารพในตัวของไม้ด้วย ส่วนประสิทธิภาพของไม้จะอยู่ในระดับกลาง มีความสมดุล ยืดหยุ่นกำลังดี ขนรูการู รูการูคือปีศาจร้ายหัวสุนัข ช่างทำไม้กายสิทธิ์ชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าวิโอเลตาโบเวส เธอได้ประดิษฐ์ไม้กายสิทธิ์แกนกลางขนรูการู และเธอก็ได้ปกปิดเรื่องนี้มาหลายปี เพราะแกนกลางขนของรูการูมีความสัมพันธ์กับศาสตร์มืดโดยตรง คนที่มีไม้กายสิทธิ์แกนกลางขนของรูการูอีกหนึ่งคนก็คือเซราฟิน่าพิคเคอรี่ ประธานหญิงของสภาเวทมนต์แห่งสหรัฐอเมริกา หรือมาคูซ่านั่นเอง เขาฮอนเซอร์เพน ฮอนเซอร์เพน หรืองูยักษ์มีเขา สัตว์ในตำนานของโรงเรียนสอนเวทมนต์อิวมอนีแห่งอเมริกา เขาของมันสามารถนำมาใช้เป็นแกนกลางไม้กายสิทธิ์ได้ครับ อิโซเซเออร์ และเจมส์จวต ผู้ก่อตั้งโรงเรียนเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นไม้กายสิทธิ์แกนกลางชนิดนี้ และพวกเขาก็ได้มอบให้กับแชดวิกบูธและเว็บสเตอร์บูธลูกชายบุญธรรมของทั้งสองคน ไม้กายสิทธิ์แกนกลางเขาของฮอนเซอร์เพนมีประสิทธิภาพที่สูงมากครับ และจะสูงมากขึ้นไปอีก หากออกคำสั่งด้วยภาษาพาเซล และนอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดแล้ว ยังมีวัตถุดิบจากสัตว์วิเศษอีกหลายชนิด ที่สามารถนำมาใช้เป็นแกนกลางไม้กายสิทธิ์ แต่บางชนิดก็ไม่นิยม และหาได้ยากมากๆครับ อย่างเช่น เอ็นหัวใจสนาลีแกสเตอร์ สัตว์วิเศษจำพวกสัตว์เลื้อยคลานประเภทนก ผมของคูรูพีล่า สิ่งมีชีวิตผมแดงคล้ายคนแคระที่อยู่ในป่าของบราซิล ขนของเคลปี้ ปีศาจจำพวกพรายน้ำ ในนิทานพื้นบ้านของสกอตแลนด์ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Fantastic Beasts ภาค สอง เขาของแจ็คคาโลป สัตว์วิเศษที่มีหน้าตาเหมือนกระต่าย แต่มีเขาเหมือนกวาง หนวดของเนียเซล สัตว์วิเศษคล้ายแมว ครุกแชงก็เป็นแมวผสมเนียเซลด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวัตถุดิบที่นำมาใช้เป็นแกนกลางไม้กายสิทธิ์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ